กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับในวันนี้ผมสันติเอี่ยม<อ>พ่วงนวยการส่วนบริหารจัดการน้ําสํานักบริหารจัดการน้ําและอุตสาหาครับก็ได้รับมอบหมายจากท่านรองทุด่ดีผมชุมพทานนะครับในการที่จะมาให้ข้อมูลนะครับในเรื่องของกรณีมีภัยแล้งในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรและจังหวัดนครราชสีมาครับ กรมชวะทานรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะการบูรณาการร่วมกันของอซึ่งกรมชวะทานเองนั้นได้มีความร่วม,มมือในการที่จะร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในะแต่ละสัปดาห์นะครับก็จะมีการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำนะครับซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมป้องกันและบรรเทาสาภัยนะครับรวมถึง หน่วยงานของอทางด้านกรมทรัพยากรน้ำนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลนะครับบริหารจัดการน้ำนอกเขตชลประทานนะครับในผมจะะแยกออกเป็น2อพื้นที่นะครับโดยเฉพาะในเขตจังหวัดพิจิตรซึ่งอยู่ในลุ่มน้ำเจ้าพยานะครับเราจะเห็นได้ว่าในลุ่มน้ำเจ้าพระยาเองนั้นสี่แม่น้ำสีสายนะครับในลุ่มน้ำยม เป็นเพียงลุ่มน้ําเดียวที่ไม่มีอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่หรือแหล่งเก็บกักน้ําขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงของฤดูแล้งในทุกๆปีนะครับเรามักจะประสบปัญหาไยแล้งอยู่เป็นประจํานะครับในสภาพของจังหวัดพิจิตรเองนั้นนะครับทางกรมจระทานก็ได้มีการพัฒนา,าก,ก่อสร้างอาคารชรประทานที่กําลังอยู่ระหว่างดําเนินการนะครับในขณะนี้มี3แห่งนะครับ ในพื้นที่ส่วนนี้นะครับก็จะสามารถที่จะสถาสนุนการใช้น้ําในพื้นที่ที่มีผลกระทบได้โดยเฉพาะบริเวณบ้านวังลูกช้างนะครับอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรนะครับแต่เนื่องจากว่าท่านจะสังเกตได้ว่าในปีนี้รุ่มน้ําเจ้าพยาเองนั้น4ี่เขื่อนหลักรุ่มน้ำเจ้าพยาเรามีน้ำเนี่ยเพียงห้าพันเล้านลูกบาทเมตรนะครับของ4ี่เขื่หลักรุ่มน้ำเจ้าพยา ในปีนี้ในเขตจลประทานนะครับได้มีการขอความร่วมมือคือไม่ให้ทําการเพาะปลูกข้าวนาปลังนะครับอันนี้เป็นที่ทาราบกันดีตามตามติคณะรัฐมนตรีในวันที่สมพฤศจิกายนสองห้าสามนะครับอันนี้เป็นที่รู้กันซึ่งกรมจลประทานเองนั้นก็จะนําน้ําในส่วนที่เหลืออยู่ในเมื่อสิ้นสุดฤดูฝนนะครับในการบริหารจัดการน้ําในกิจกรรมอื่นๆยกเว้นภาคการเกษตรโดยเฉพาะนาปังนะครับ ในขณะเดียวกันในพื้นที่ดังกล่าวนะครับเมื่อสิ้นสุดฤดูฝนนะครับกรเกษตรกรก็ทําการเพาะปลูกต่อเนื่องนะครับในช่วงแรกๆยังมีความชื้นอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยน้ำก็ค่อยๆลดลงนะครับรวมถึงฝายทดน้ำก็คือฝายสามงามเองปริมาณน้ําก็ลดลงโดยลําดับนะครับเพราะฉะนั้นกเกษตรกรเนี่ยในระยะนี้ที่ยังคงสามารถหล่อเลี้ยงต้นข้าวได้เขาใช้น้ําจากบอ่อตอกบ,บ่อน้ําตื้น หรือบ่อน้ําบาดาลที่มีหลาพื้นที่ซึ่งในพื้นที่ดังกล่าวนั้นกรมเชื้อเพลิน้ําตามที่ข้อมูลที่มานะครับก็คือกรมเชื้อเพลน้ากใ็ให้สนับสนุนน้ําส่วนหนึ่งด้วยการสูบน้ําให้กับเกษตรกรในพื้นที่จนขนาดนี้เนี่ยปริมาณน้ําต้นทุนเริ่มลดลงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปสู่การส่งน้ําด้วยเกษตรกรของเกษตรกรเองนะครับเป็นบ่อต่อบ,ตบ่อน้ําตื้นบ่อน้ําบาดาลของเขานะครับในในพื้นที่ดังกล่าวนะครับกรมยธาธทานที่จะพัฒนาแหล่งน้ำเนี่ย เสร็จเนี่ยคาดว่าประมาณปี2 5 6 6นกะครับก็ก็จะคงจะทําให้พื้นที่เนี่มีความมั่นคงเรื่องน้ําโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝนมากขึ้นนะครับส่วนช่วงฤด,ดูแล้งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องอพิจารณาอย่างละเอียดในใน,ในการที่จะทำการเพาะปลูกเพราะว่าถ้าเกิดท่านเพาะปูต่อเน,นื่องไปเลยเนี่ยในปีที่ประสบปัญหาภาัยแล้งจัดๆจะส่งผลกทบทันทีนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้ยกเว้นในระบบ อ่าอ่างเก็บน้ําขนาดใหญ่ที่มีปริมาณน้ําจํานวนที่มากพอนะครับเราอาจจะส่งไปได้แต่ก็ต้องพิจารณาเป็นรายปีไปนะครับในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรสภาพสถานการณ์จะเป็นลักษณะนี้นะครับสําหรับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมานะครับในปีนี้จะแตกต่างจากปีที่ผ่านมานะครับปีที่ผ่านมานั้นเราประสบปัญหาค่อนข้างที่จะส่วนขนาดใหญ่นั้นมีปริมาณน้ํา มีเพียงเขื่อนลำตะคองเขื่อนเดียวที่มีปริมาณน้ําค่อนข้างมากก็ยังในช่วงที่ผ่านมาจึงค่อนข้างต้องระดมสัรพกำลังในการช่วยเหลือโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เก่าวถึงนี้นะครับก็คือบ้านาในอําเภอโนนไทยนะครับไอโนนสูงนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับในปีนี้บริเวณสัดกลางบ้านของอพื้นที่ดังกล่าเนี่ยน้ำเต็มนะครับมีเพียง สระเก็บกักน้ําที่เพิ่งก่อสร้างแล้วเสร็จนะครับที่จะต้องเก็บกักน้ําในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึงนะครตรงนี้ยังไม่มีน้ํานะครับแต่สระกลางบ้านเนี่ยในการใช้น้ําในอัตราวันละ4,800ลูกบาทเมตรนะครับต่อวันนะครับโดยเป็นระบบน้ำประปาน้ําผมก็บวิโภพวกมีเพียงพอสําหรับพื้นที่ที่มีการร้องเรียนถึงนะครับ กรมชลประานเองก็ได้มีการเตรียมในแผนระยะสั้นเราจะสนับสนุนรถยนต์บรรทุกน้ําประมาณ5้าคันนะครับไปในการสแตนบายในการที่อหากามีการร้องขอนะครับแต่คาดว่าคงจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของน้ำโบโัวโภ๊บริโภคครับอันนี้ในการดูดการในระดับพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันและบรรเทาสาภัยจังหวัดนครศสีมาเองนะครับรวมถึงมมกรมทรัพยากรน้ำนะครับ และในส่วนของกรมโยธาเองนั้นในจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยจะให้ทางสำนักง,งานจังหวัดที่8นะครับเข้าไปดูแลในพื้นที่ดังกล่าวนะครับในเขตของทางพื้นที่นะครับในในเขตของจังหวัดนครราชสีมาเองนะครับทางกรมโยธาก็ได้มีเครื่องจักรเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บรรทุกน้ําเครื่องสูบน้ำเนี่ยสามารถให้การสรนับสนุนได้นะครับถ้าหากมีการร้องขอนะครับ ในเบื้องต้นผมขออนุญาตรายงานเท่านี้ก่อนครับ